พามาเบิงมะขามปลาหมึกยักษ์ครับผม มะขามปลาหมึกยักษ์ ดกขนาดปีนี้ มะขามปลาหมึกยักษ์ เปรี้ยว ขามเปรี้ยวปลาหมึก สุดยอดเลยมะขามปลาหมึก ขามปลาหมึกยักษ์ครับ สวยๆเลย ดกจนงากอง ดกจริงๆ มะขามปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์รสเปรี้ยว รสเปรี้ยวมากๆเลย ปีกายบ่ดก ปีนี้ดก ดกหลายปีนี้จนงากอง ในไม้ค้ำไว้ จนได้ไม้ค้ำไว้เลยปีนี้ ดกมีแต่หมากใหญ่ๆ มีแต่หมากโตๆ สุดยอดเลยมะขาม กิโลละ 20 บาทครับ ช่วงนี้กิโลละ 20 บาท มีแต่หมากโค้งๆ หมากโค้งๆใหญ่ๆเลยนี่ โค้งๆใหญ่ๆเลย ดกจนงากอง ดกมากๆเลย สวยงามมาก กิโลละ 20 บาทเด้อครับเด้อ มะขามยักษ์ ไปเฮ็ดมะขามดอง ขามแช่อิ่ม ขามดอง ดองใส่ขวดโหลไว้ ไว้ถ้ากินยามมันอึด ยามมันอึดมันอยากหน้าแล้ง หน้าแล้งหากินยากแหละมะขาม ขามเปรี้ยวนี่ ดองไว้ ดองไว้กินครับนี่ ผู้ใดต้องการ โลละ 20 บาทครับ ขามเปรี้ยว ปลาหมึกยักษ์ ปลูกใส่คันคูสาไว้ครับนี่ ขามเปรี้ยว ยอดเลย ดกมากๆ เลยปีนี้ มะขาม ข่าก็มี ป่าข่าครับนี่ ป่าข่าก็หัวละกิโลละ 20 บาทคือกันครับนี่ ข่า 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 กิโลละ 20 บาท หัวข่า เยอะแยะครับนี่ ป่าข่า ป่าข่าใส่ต้ม ต้มปลา ต้มกบ ต้มเขียด ต้มไก่ ไหนมักส้ม มักเปรี้ยว มักเปรี้ยว มักส้ม เอาไปต้มใส่ปลา ข่าพร้อม ขามเปรี้ยวครับ ขามเปรี้ยว ขามเปรี้ยวยักษ์ โบราณตะกี้เพิ่น มะขามปลาหมึกเพิ่นว่า มะขาม ฝักใหญ่ๆ มะขามปลาหมึกเพิ่นว่า ฝักใหญ่ๆ มะขามปลาหมึกเพิ่นนะ คนโบราณ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณมาก